วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ณ โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จังหวัดสุพรรณบุรี เด็กชายพีระหรือเทอร์โบ พวงมาลี ได้ถือกำเนิดขึ้น กับคุณแม่เฉลาวังหิน คุณพ่อทนายไพบูลย์พวงมาลี อยู่ณบ้านเลขที่ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง หมู่ที่หก ตำบลอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นลูกชายคนโตของครอบครัว ปฐมวัย เด็กชายพีระหรือเทอร์โบ เป็นเด็กเลี้ยงง่าย น่ารัก เป็นที่รักใคร่ของครอบครัว การศึกษา เมื่ออายุได้สี่ขวบ เข้าเรียนที่โรงเรียนอนุบาลปัญญาประเสริฐ อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี จนกระทั่งจบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ย้ายมาเรียนต่อชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนรัตนศึกษา อำเภออู่ทอง จนกระทั่งจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในปีการศึกษาเดียวกัน ได้สอบเข้าเรียนต่อโรงเรียนกนสูตรศึกษาลัย จนกระทั่งจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หก สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วันแห่งความภาคภูมิใจ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน และได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมภาคสนาม ดังภาพและวิดีทัศน์ที่ปรากฏ และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนในสาขาวนศาสตร์ปีที่สอง วันที่รอคอย ด้วยอานุภาพแห่งความรักคุณแม่เฉลาวังหินได้กลั่นเอาเลือดจากอกแม่จนเป็นสีขาวบริสุทธิ์ให้ลูกได้ดื่มกินเฝ้าถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูและให้การศึกษาจนเติบใหญ่มาจนกระทั่งถึงวันนี้ วันที่รอคอย ที่ยี่สิบ พฤษภาลูกมาบวช เพื่อท่องสวดบรรพชาให้แม่พ่อ อายุครบ ยังไม่จบ ไม่รีรอ บวชให้แม่พ่อ ขอทดแทน ค่าน้ำนม เนื่องในโอกาสอันเป็นมงคลฤกษ์ในค่ำคืนนี้ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านพบกับครอบครัวของคุณย่าพีพวงมาลีและทนายไพบูลย์พวงมาลีคุณแม่เฉลาวังหินได้ณบัดนี้
พระคุณของแม่อยากแท้เปรียบปาน แม่ทุกข์แม่ทรมาน แม่สมสารเลี้ยงเพียงดวงใจ อยากใครได้หา จะมาเหมือนแกได้ไง ควรเทิดทูนไว้ เนื้อใดๆพระคุณของแม่ ภาคเพียรเลี้ยงลูกผิดถูกแม่สอน แกรักลูกแกแน่นอนสู้เย็นร้อนแกเลี้ยงลูกแก ความจนทนไว้ ยังได้แม่แกไม่แค ใครเล่า จะแล ดังแม่แกนั้นคงไม่มี ลูกอยู่ในครรภ์แม่นั้นลำบาก ถึงยามตกฟากแม่ทนทุกข์ล้นทวี รวมดินรวมฟ้า จะหาดังแม่ไม่มี แม่เราผู้นี้ ลูกจะมีแม่เพียงผู้เดียว แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคนแม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียว ใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของผู้ใด แขวนเปลกล่อมแม่ยอมสู้ทน แกรักลูกแกทุกคน แม่ยอมทนทุกตัวเป็นเกลียว คนเดียวเท่านี้ เรามีแม่เราผู้เดียวใครเรา จะเลี้ยวแม่ผู้เดียวแม่ของ ผู้ใด